ไหนๆดรก็พูดถึงเรื่องของ เอฟ เอ็กซ์ อัตราแลกเปลี่ยนนิดนึง <laughs> ถามนิดนึงครับว่าตอนนี้ค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้น มันทำให้บรรทัดสุดท้าย
ไม่ไม่ตรงนี้ไม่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 เยอะนะ
ของเรามัน
เพราะว่าดูจากตัวเลขที่เหวี่ยง
ครับครับ
ของการอัตราแลกเปลี่ยนปีนี้เนี่ยไม่เหมือนกับปีที่แล้วปีที่แล้วมากกว่าอีก
อ๋อ
ปีแล้วสัดส่วนของขึ้นลงเนี่ยมันมากกว่า
ครับผม
ปีแล้วมันอยู่ปีนี้อยู่ในช่วงยี่สิบเก้า สามสิบบาทนี่มันยัง
ไม่ค่อยแข็งค่าเพราะสิ้นปีที่แล้วมันก็อยู่ยี่สิบเก้า
อยู่ในวิสัย
สามสิบเหมือนกัน
อ่าเป็นตัวเลขที่เราจะเอามาใช้เป็นตัว reference อยู่แล้วยี่สิบเก้าถึงสามสิบแถวเนี้ย
อ๋อ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่
นะ ไม่ไม่ไม่ ครึ่งปีนี้เรายังไม่เห็นผลกระทบจากการเหวี่ยงของของอัตราแลกเปลี่ยนมากนักนะครับ
ครับผม อือฮึ ทีนี้ปัจจัยสิ่งหนึ่งปัจจัยก็คือในส่วนของแรงงาน ถ้าเกิดเขาจะเพิ่มเป็น
แรงงาน
สามร้อยบาทงี้ไม่เกี่ยวกระทบหรือเปล่าคะหรือว่าไงฮะ
แรงงาน เอ่อมันมีผลกระทบแน่นอนนะครับมีผลกระทบแน่นอนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราจะจัดการกับมันยังไง
ครับครับ เออจะบริหารยังไงดร
นะฮะ การจัดการของเราก็คือเรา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 ตอนนี้เราทำงานอยู่แล้วอะนะฮะ
ครับ
เราจะลดจำนวนแรงงานลงมานะฮะ
ครับครับ
แล้วก็เพิ่มคือพยายามที่จะฝึกฝนให้เขาเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตให้มากขึ้น
อ๋อ
นะครับไอ้ไอ้ลักษณะการลดเนี่ยเราไม่ได้ลดเพื่อโดยการปลดนะเราไม่มีการปลดคนงาน
ครับครับครับ
เพียงแต่ว่าโดยธรรมชาติของของของทุกๆแห่งเนี่ยมันมีการเข้ามีการออก
อือฮึ
ของคนงานอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเฉพาะปีนี้เนี่ยการออกแล้วก็ให้ออกไปตามที่เขาอยากจะออก
อ่า ครับครับ
แต่ว่าไม่มีการรับใหม่
อ๋อ
มันคือเป็นการลดโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
ก็เป็นการบริหารคน ส่วนคนที่อยู่ก็ฝึกให้เขามี
ให้ให้เขามีมี skill
skill มีประสิทธิภาพในการทำเลนระดับสูงมากขึ้น
ประสิทธิภาพมากขึ้นซึ่ง ซึ่งอันนึงที่จูงใจให้เขาเอ่ออยากจะเพิ่มประสิทธิภาพของตัวเองก็คือไอ้ค่าแรงที่เพิ่มขึ้นมันนี่ไง
อ๋อ
นะฮะ
เออ ก็เดาว่าเป็นการบริหารที่ดี
นะ
เจอได้ปัญหาเจอได้ แต่ว่าอยู่ที่การบริหาร
ใช่ใช่ก็คือก็คือลดจากจากร้อยคน
ของเราว่าจะเป็นไง ครับ
ลงมาเหลือแปดสิบคน
ครับ
ได้ทำงานเท่าเดิม
ครับ
เวลาเท่าเดิมทุกอย่างเท่าเดิมหมด
ครับผม อือฮึ
มันก็สามารถที่จะเอาไอ้ไอ้ยี่สิบคนที่หายมาเฉลี่ยให้กับแปดสิบคนที่เหลืออยู่ได้
ครับผม ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เพื่อที่จะรักษาบรรทัดขั้นสุดท้ายไว้ที่
ใช่
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
ตรงนี้
ใช่
มีโอกาสหรือเปล่า จะมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ได้หรือเปล่าครับดร มองว่ายังไงฮะ
คือ คือบางตัวมันมีบางตัวมันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอาศัยตัวตัวเลขเฉลี่ย
ครับ อ๋อ อ
ถ้าเวลารักษาตัวเลขเฉลี่ยให้มันมีความมี stable
ครับ
ยิ่งอยู่อย่างเงี้ยผมว่าคนที่นักลงทุนก็ชอบพอสมควรนะฮะว่า
เออ
มันไม่ไม่ไม่แกว่งไม่แกว่งมา
ครับผมอ๋อคือมั่นใจว่าลงทุนบริษัทนี้ได้อย่างยาวนานเลย
นะครับ ก็มั่นใจว่ายังไงก็ได้แน่แน่นอนอย่างนี้
ครับ
แล้วนะครับ
อ่าฮะทีนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้ถามว่าจะมีการขยายเอ่อธุรกิจมาสู่ประเทศไทยมากขึ้นแล้ว
คือเราเรา เรา เราเราเราเตรียมงานอยู่แล้วเตรียมงานสำหรับในธุระที่จะให้สัดส่วน
ที่อื่นหรือยังไง ครับ
ของการขายผลิตภัณฑ์ของเราในในประเทศจะเพิ่มขึ้นมาให้มันเป็น
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับในขณะเดียวกันเนี่ย
เดี๋ยวทำยังไงบอกได้ป่ะ
เเรามีการ
<laughs> เตรียมงานเนี่ย ขยายซัพพลายเออร์มากขึ้นหรือว่าเอ้ยขยายสายส่ง distribution มากขึ้นหรือว่ายังไงฮะ
ไม่ฮะคือเรามีการค้าขายกับกับคืออย่างเราอาจจะไม่ทราบกันนะว่ามีโรงงานผลิตเลนส์เนี่ยของประเทศต่างๆเนี่ยตั้งอยู่ในประเทศไทยเนี่ย
อ๋อ
อีกห้าแห่ง
อ๋อ อ๋อ
นะครับซึ่งบริษัทพวกนี้เนี่ยเป็นบริษัทข้ามชาติทั้งนั้นเลยมีมีตลาดในแต่ละประเทศเยอะแยะไปหมด
ครับครับ
นะเพราะฉะนั้นเรามีการแลกเปลี่ยนบางบาง production line เราจะ supply ให้เขา
ครับ
นะฮะโดยที่เขาจะเลิกผลิตตัวนี้ได้เลย
อ๋อ
นะเพื่อเพื่อทุกทุกคนก็พยายามที่จะที่จะรักษา ค่าใช้จ่ายของตัวเองให้ให้ควบคุมให้ดีที่สุดไง
ครับครับครับ
นะสำหรับบางบางโรงงานเนี่ยเขาผลิตเลนส์บางตัวเนี่ยต้นทุนการผลิตเขาจะอาจจะสูงกว่าเราผลิต
อืม
เพราะฉะนั้นอันไหนที่ที่เขาผลิตแล้วสูงกว่าเราเนี่ยเราผลิตให้เผื่อให้เขาดีกว่าเขาไม่ต้องไปผลิตเขาเอาแรงงานที่เขามีอยู่จะไปผลิตอย่างอื่นที่มีมีค่ามากกว่านั้น
อืม อ๋อก็เป็นการจัดบริหารจัดการ
แลกแลกเปลี่ยนกันด้วยอ่า
ให้มันได้ตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะขยายตลาดในประเทศได้ด้วย
อ่า ใช่
สิบเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าไม่ยาก
ใช่
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็เพิ่มจำนวนขายให้ให้กับบางโรงงานในในในประเทศไทยเนี่ย
ครับ ครับผมเห็นบอกว่าอนาคตนี่ไม่ใช่แค่ประเทศไทยเอเชียเนี่ยอาเซียนเนี่ย เอ อี ซี เนี่ยแหละฮะ
อาเซียนนี่เราเราวางแผนไว้อยู่แล้วนะครับว่าในการที่จะมีการควบคุมการขายผลิตภัณฑ์ที่มีแบรนด์ที่เราเป็นเจ้าของเนี่ยเราจะทำได้ดีถ้าหากว่าเราเราไปจัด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 การเองเพราะฉะนั้นวิธีการจัดการก็คือไป set up ห้องแลบที่สำหรับส่วนพิเศษแต่แต่ละตลาด
ครับผม
นะห้องแลบที่จัดขึ้นมาทุกแห่งแต่ละแห่งเนี่ยมันมีการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ ที โอ จี เราผลิตอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
เป็นเป็นเป็นลูกค้าคนคนใหม่คนหนึ่งเลย
อ๋อครับ
นะเมื่อไหร่เรามีห้องแลบใหม่ห้องหนึ่งก็คือเป็นลูกค้าคนใหม่
อ๋อ
คนหนึ่ง
เอ๊ะอย่างนี้เราเราจะไปตีตลาดตอนนี้เขาใครเป็นเจ้าตลาดอาเซียนอยู่หรือว่าแล้วเราเราจะไปตีตลาดเขายังไง
มันไม่ได้มันไม่ใช่เป็นเป็นลักษณะนั้นครับคือ คือมันมีการจัดจำหน่ายอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าทุกวันนี้เราก็ขายอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าปริมาณการขายกับเลนส์ชนิดที่
ครับครับ ครับครับ
ขายแล้วมีมีมี profit margin สูงเนี่ยเราขายได้น้อย
อ่าฮะ ครับ
เนื่องจากว่า เลนส์ prescription เนี่ยมันต้องมีเวลาในการในการจัดส่ง
อ๋อ
มันควบคู่หรือมันไปไปมีปัญหาเกี่ยวกับการบริการ ในในช่วงเวลา
ครับ
เพราะนั้นเมื่อเราเอาเลนส์กึ่งสำเร็จเนี่ยไปผลิตเอาที่ตลาดนั้นเลย ให้มันเสร็จในเวลาส่งส่งได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การขายมันจะมากขึ้นมาเอง
อ๋อคือตลาดมันมีความต้องการอยู่แล้ว
มันมีอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะจัดการยังไงเพื่อที่จะให้ไปถึงตลาดนั้นๆได้
ถึงผู้บริโภคได้ภายในเวลากับที่จำกัดที่เขาต้องการเนี่ย
ครับ อ๋อเพราะมันเป็นเลนส์สั่งพิเศษ
ตามพิเศษ
ใช่ไหมฮะ
อย่างมดรอสามวัน คนนึงพอพออาจจะพอรอได้
เออ ครับ
นะแต่รอห้าวันอย่างเงี้ยคนก็ไม่ชอบไม่ไม่ต้องการจะรอ เพราะว่ามันมีให้เลือกอยู่แล้วเนี่ยว่าเขาสามารถที่จะไปเลือกไปสั่งอันที่สามสามวันได้
อ๋อ อืมครับ
ใช่ไหมฮะ
การแข่งขันนี่มันเยอะไหมฮะตลาดอาเซียน
การแข่งขันนี่มันเป็นไปตามปกติของธุรกิจทั่วๆไปนะ มันก็จะมี
ครับ
มีบ้าง หรือตัวหรือน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วแต่ แต่ละตลาดที่มันมีความอ่อนไหว
ครับ
นะครับ อย่างของเราเนี่ยเรา สัดส่วนที่เราขาย ห้าเปอร์เซ็นต์ ในใน
ในไทย
ในตลาดประเทศไทยเนี่ย มันมันมีมูลค่าเท่ากับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือหนึ่งในสามนะ
โอ้โห เพราะเราส่งออกเยอะทั่วโลกเออ
ของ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 ตลาดไม่ ไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของของปริมาณผลิตของเราเนี่ยมันเท่ากับสามสิบ
ครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ในประเทศ
ในที่ใช้ในประเทศนะที่ใช้ในประเทศ
ใช่เพราะว่าไอ้ห้าเปอร์เซ็นต์คือเราผลิตทั้งหมดเนี่ยมันส่งออกไปนอกโลกเยอะเยอะมากเพราะฉะนั้นนี่ห้าเปอร์เซ็นต์ของเราก็คือสามสิบสามถ้าจะเอาสิบเปอร์เซ็นต์นี่ผมว่าปาไป
มันเยอะไงมันเยอะไง
<laughs> เป็นตลาดใหญ่เลยนะฮะ
ก็ เยอะเหมือนกันก็เยอะเหมือนกัน
เยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าในส่วนของอาเซียนก็จะมีการขยายต่อไป
อ่าฮะ อาเซียนนี่เราเตรียมอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่าในศูนย์สองศูนย์หนึ่งห้าเนี่ยมันจะมีความ หย่อนในทางการควบคุม เขตแดนของแต่ละประเทศ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นการทำธุรกิจในในประเทศที่อยู่ในอาเซียนเนี่ย
ครับ
จะมีความสะดวกมากขึ้น
ภาษีเป็นศูนย์อะว่าง่ายๆคือส่งออกไปไม่มีพรมแดนไม่มีอะไรแล้วตอนนี้
ใช่แล้วก็มันการบริหารจัดการด้วยเนื่องจากการแรงงาน
ครับ
เอ่อ เอ่อ movement ของแรงงานเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เลย ที่เราจะต้องมีการจัดการส่ง
อ๋อ
มีการหมุนเวียนมีการ เคลื่อนย้าย
ครับ
นะถ้าหากว่ามีความสะดวกทางด้านนี้มันก็จะเพิ่ม
อือฮึ
ศักยภาพในการทำทำการค้าได้มากขึ้นเยอะ
ครับผม
นะมันเราก็เตรียม อยู่แล้วว่า เอ่อประเทศอื่นโดยเฉพาะถ้าหากว่าเวียดนามที่เป็นประเทศที่น่าสนใจตลาดใหญ่พอสมควร
ครับ
อินโดนีเซียก็เป็นตลาดหนึ่งที่ใหญ่พอสมควร นะครับ
อืม
เรามีอยู่แล้วตอนนี้อยู่ที่ มาเลเซียสิงคโปร์
ครับ
นะครับก็คงจะใช้เวลาแล้วก็ค่อยๆ
อาจจะไปตั้งแลบเพิ่ม
ทำไปตามตามแต่มีโอกาสใช่ครับ
อาจจะตั้งเพิ่ม
ครับ
เวียดนามอินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์นี่
มีมีความเป็นไปได้
อยู่แล้วก็ขยายไป
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ครับผมในอนาคตเราหวังว่าบริษัทของเรานั้นจะไปอยู่ณจุดไหนยังไงสัดส่วน
ครับ
รายได้ จากยุโรปจะเป็นยังไงเอเชียเป็นยังไง
เอ่อถ้าหากว่าเราเราเอางี้ก่อนเราเอาเอาเอาผลิตภัณฑ์ก่อน
สหรัฐเป็นยังไง ครับ
ผลิตภัณฑ์ถ้าว่าเป็นพวก mass product เอ่อต่อมูลค่าเพิ่มที่ว่าห้าสิบห้าสิบเนี่ย
ครับ
มันก็จะ มั่นคงดี นะครับ
อืม
ส่วนตลาด ตลาดเนี่ยถ้าเป็น เอ่อ ยุโรปเหลือสักห้าสิบ
ครับ
นะฮะแล้วเป็นอเมริกายี่สิบห้าเป็น เอเชียยี่สิบห้าเนี่ยมันก็จะแน่นิ่ง
โอ้ครับผมก็จะแน่นิ่ง
พอมีความมีความ มั่นคงพอสมควรแหละ
ครับคำถามสุดท้ายครับวันนี้บริษัทแห่งนี้นะฮะผมไปดู เป็นบริษัทที่ค่อนข้างที่จะดีนะฮะแล้วก็มั่นคงหนี้สินต่อทุนต่ำมากๆเอ่อมีแนวคิดที่จะขยายหนี้สินเพิ่มเติมไหมฮะเพื่อเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพหรือว่ายังไงฮะ
ครับ เอ่อ สังเกตดูว่าเราจ่ายจ่ายปันผลเนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงกว่าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เรากำหนดไว้
ที่เราตั้งไว้ใช่
เยอะนะฮะเพราะว่า
ล่าสุดก็เพิ่งจ่ายไปห้า
เพราะว่าเพราะว่าเราเราอยากจะคืน คืนเงินที่มาจากทางกำไรก็ไปเป็นเงินสดเนี่ยคืนให้กับนักลงทุนก่อน
ครับ
นะครับเนื่องจากว่าต่อต่อไปเนี้ยการขยายงานหรือการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราอาจจะใช้บริการของทาง สินเชื่อจากจากธนาคาร
อื
มาแทน
ม ครับผม
ก็คือเพิ่มสัดส่วนของ ของ
ของหนี้สินให้เพิ่มขึ้น
หนี้สินเพิ่มขึ้น
ครับผม
เพราะฉะนั้นการขยายงานเนี่ยเราจะใช้เงินจากทาง
ครับ
สถาบัน
ครับ
ธนาคารมาแทนที่จะใช้เงินสด
ตอนนี้ ตอนนี้แบงก์ คุณสว่างกู้หน่อยนะ <laughs> ยังไม่ค่อยกู้
ตอนนี้มันก็ยังยังยังอยู่ในภาวะ
เพราะเงินสดเราเหลือเยอะ
ครับ
เป็นบริษัทที่มีเงินสดค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะฮะ
ครับ ครับ
มีแคชมีอะไรดีมากสำหรับบริษัทเรา
ครับ ครับก็ก็หมุนเวียนได้ โดยที่ไม่มีปัญหาอยู่
โดยไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องความมั่นคงของบริษัท
นะครับ ครับ
เยี่ยมยอดอยู่แล้วนะครับที่เหลือก็ในเรื่องของการขยายธุรกิจว่าจะไปณจุดไหนยังไง
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณดรมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับความหวังของนักลงทุนนะครับนั่นก็คือการซื้อหุ้นในราคาที่ต่ำแล้วก็ไปขายได้ในราคาที่สูงๆมันก็ไม่แตกต่างไปจากการพิจารณาบริษัทล่ะครับถ้าหากว่าเจอบริษัทที่ผลประกอบการต่ำสุดและสามารถกลับไปสูงได้ก็น่าจะดีซึ่งสำหรับไทย Optical Group แล้วนะครับผู้บริหารก็บอกอย่างชัดเจนว่าน่าจะถึงจุดต่ำสุดแล้วสำหรับผลประกอบการแต่จะหักหัวขึ้นได้หรือไม่ผมว่าคุณผู้ชมจะต้องตัดสินใจเอง สวัสดีครับพี่น้องนักลงทุน